สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะจ๊ะและนี่ก็จะมาอัปเดตความสวยนะคะที่ไปทำที่เกาหลีมานะคะตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาครบหกเดือนแล้วนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ความสวยเข้าที่ขั้นสุดนะวันนี้ก็จะมาเล่าเมาส์มอยสรุปให้ฟังกัน ขอเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนสักนิดนึงเนาะเผื่อใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะเรื่องก็มีอยู่ว่าเรนนี่กับคุณแม่นะคะจูงมือกันไปทำสวยนะคะที่โรงพยาบาลบาโนบากิที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะสำหรับโปรแกรมของเรนนี่ที่ไปทำนะคะก็จะเป็นการผ่าตัดทำเอนโดไทน์นะคะของคุณแม่ก็จะเป็นการผ่าตัดยกกระชับหน้านะคะอยากดูตั้งแต่ อี พี แรกนะคะหน้าที่แบบว่า before เนาะก่อนที่จะมาเป็นหน้าสวยๆในตอนนี้ก็สามารถไปดู อี พี แรกนะคะก็ถ่ายเป็นบรรยากาศคลิปบอกพาไปทำสวยมาฝากกันเนาะก็มีตั้งแต่แบบว่าปรึกษาคุณหมอดีไซน์หน้านะคะหลังผ่าตัดการดูแลตัวเองหลังจากผ่าตัดแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับว่าสรุปค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนแบบว่าเตรียมตัวอยู่หาข้อมูลนะคะก็จะได้มีรีวิวไว้ดูกันสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตหน้าปัจจุบันเอาดีๆถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าไปทำอะไรมานะเพราะว่ามันดูสวยเป็นปกติดูเป็นธรรมชาติมากบางคนที่แบบว่าเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้คลิปแรกอาจจะยังแบบว่าตกใจว่าฮะเธอไปผ่าตัดตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงมาอะไรเงี้ยคือแบบเธอดูสวยปกติเป็นธรรมชาติอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็แบบแผลต่างๆอะไรอยู่ตรงไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยด้วยความเป็นบตบกท่านหนึ่งนะคะอะไรสวยอะไรดีก็ต้องเอามาบอกต่อกันมาเริ่มเลยของเรนนี่นะคะก็จะเป็นการผ่าตัดทำเอนโดไทน์นะคะก็มีปัญหาว่าแบบชั้นตามันดูตกลงแล้วก็หน้าดูง่วงดูแบบว่าไม่สดใสเป็นธรรมชาตินะคะคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ทำเอนโดไทน์นะคะเหมาะกับเราอะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นการผ่าตัดแบบสองกล้องนะคะแล้วก็เอาวัสดุที่เรียกว่าเอนโดไทน์นี่แหละมาใส่นะคะตรงตามแบบว่าไรผมอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยคุณหมอก็จะแบบว่าดีไซน์ให้ก่อนว่าเออของเรามันต้องกี่จุดตรงไหนอะไรยังไงเพราะว่าอันเนี้ยเขาก็ต้องแบบดูหน้าก่อนนะเออว่าปัญหาของเรากี่มากน้อยไงเพราะว่าของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดึงเยอะมากอ่ะดึงเยอะมากหรอกใช่ปะตามันก็จะแบบถลอกถลนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเวลาทำสีหน้าปกติอาจจะแบบหน้าอย่างเงี้ยตกใจอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมเอออันนี้คุณหมอก็แบบว่าเอาให้แต่พอดีอะไรเงี้ยเออว่าแบบใช้ชีวิตปกติประจำวันแล้วแบบแสดงสีหน้าได้ปกติไม่ได้ดูแบบว่าจ้องขมึงตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวเอนโดไทน์เนี่ยมันจะสลายไปภายในหนึ่งปีเนาะอันนี้ที่จับเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะคะตอนแรกตอนทำมามันจะแบบมีความนูนๆปูดๆนิดนึงเออนี่ไม่มีแล้วสำหรับเทคนิคนี้นะคะช่วงนี้ก็น่าจะได้ยินกันเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยดาราฮิตไปทำกันมากเลยอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าเออมันแบบเป็นเทคนิคที่แบบช่วยยกกระชับขึ้นไปแล้วแบบมันดูเป็นธรรมชาติแผลอะไรก็แบบไม่เห็นซุกอยู่ในไรผมนะคะเลิศมากใครที่แบบว่ามีปัญหาชั้นตาตกหรืออะไรเงี้ยหรือว่าช่วงบนมันมันหย่อนลงมาอะไรเงี้ยเออก็ลองปรึกษาคุณหมอได้แต่บางคนที่แบบว่าเออมันหย่อนเยอะหรือมีปัญหาอื่นร่วมด้วยเนี่ยมันก็ต้องใช้เทคนิคอื่นๆเพิ่มด้วยนะคะอันนี้ก็ให้แนะนำว่าให้ add ไลน์นะคะแล้วก็ส่งรูปไปปรึกษาก่อนว่าเออเรามีปัญหาแบบนี้มันควรจะต้องแก้ไขอะไรยังไงบ้างนะคะคุณหมอเขาจะได้แบบว่าแก้ไขให้แบบว่าตรงโจทย์กับเราแล้วก็ดีไซน์ให้เข้ากับรูปหน้าเราด้วยถ้าถามเรื่องความเจ็บปวดเอาจริงๆอันนี้เรนนี่ว่าแล้วแต่คนเลยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของความแบบว่าอดทนสูงอดทนต่ำหรือไม่อดทนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยความพร้อมความแบบว่า เอ่อฟื้นตัวเร็วอะไรเงี้ยความตอบสนองต่อยาต่ออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ของส่วนตัววันแรกอะที่ออกมาตอนแรกอะเออไปดูในคลิปนู้นได้มีภาพบรรยากาศมาฝากนะคะก็คือมันแบบมึนอะมันก็ยังไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรก็ชิลๆอยู่เหมือนง่วงเหมือนตื่นเหมือนฝันอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ก็ตอบได้พูดได้พอจะรู้เรื่องอยู่บ้างแต่สักพักนึงประมาณห้านาทีมาเลยจ้ะโฮกฮากเลยจ้ะคือแบบน่าจะแบบเอ่อแพ้ยาสลบหรือยานอนหลับอะไรสักอย่างคือมันแบบต้องเอาออกอะไรเงี้ยแต่แบบกลับกันนะแม่ดูเป็นหนักดูเป็นเยอะมีสายเดินเลือดแต่แบบชิลมาก <laughs> คือแบบไม่อ้วกไม่อะไรเลยคือแบบโอ้ยร่างกายชอบในการศัลยกรรมอะไรอย่างงี้เนาะอีกวันหนึ่งเนี่ยก็ยังแบบมึนหัวปวดหัวอยู่มากแต่อันเนี้ยพยาบาลเขาแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเออการผ่าตัดที่ทำอะไรเกี่ยวกับตรงหัวตรงเนี้ยเส้นประสาทมันจะแบบว่าเออเร็วนิดนึงมันจะแบบปวดหัวเออซึ่งบางคนก็วันวันนึงหายสองวันหายสามวันหายอะไรก็ว่ากันไปเนาะของเราก็มาเริ่มดีในวันที่สองเออเริ่มไปใช้ชีวิตปกติเดินนั่นดูนี่อะไรเงี้ยได้มันก็มีปวดๆอยู่บ้างแต่ก็ทนไหวไม่ได้แบบเท่ากับวันแรกในเรื่องของการฟื้นตัวนะคะของเรนนี่กับคุณแม่เนี่ยถือว่าแบบว่าฟื้นตัวได้เร็วมากช่วงแรกๆก็เป็นปกติแหละ week แรก week สองมันก็จะยังแบบว่ามีความบวมยังแบบว่าตุยๆโน่นนั่นนี่อะไรยังไม่เข้าที่อะไรเงี้ยแต่ว่าความเขียวความม่วงของเรนนี่คือแบบน้อยมากนะมันจะมีแค่แบบเขียวๆตรงช่วงเนี้ยช่วงแรกๆนิดนึงเออแล้วก็สักพักก็ค่อยยุบลงยุบลงแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูป before after ให้ดูนะจ๊ะ happy มากกับโปรแกรมนี้ฮะแต่งตาแล้วตาดูสวยชัดสดใสนะคะแล้วก็โดยรวมทั้งหมดของหน้าเนี่ยคือดูเป็นธรรมชาติมากคุณหมอคือแบบฝีมือดีมากๆเลยประทับใจ อ่ะเดี๋ยวคิวต่อไปนะคะให้คุณแม่มาอัปเดตความสวยให้ฟังกันบ้างเนาะเครื่องกำลังลงนะคะเดี๋ยวกำลังมาจากเกาหลี และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่สาวเกาหลี
안녕하세요
<laughs> พูดไทยได้ไหมคะเนี่ย
ได้นิดหน่อย
<laughs> ตอนนี้ก็ครบหกเดือนแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าชีวิตนะคะหลังผ่าตัดมาแล้วหกเดือนหน้าเข้าที่สวยสุดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ตึงดี
อ่าดูดูแบบสดชื่นไหม
อ่าดูดูดูสดใสขึ้น
อืม
ส่องกระจกแล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตประจำวัน
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอมีกำลังใจแล้วตั้งแต่ทำมามีคนทักไหม
ฮะก็มีมีเพื่อนๆเนี่ยที่พยายามจะไปจะไปด้วยแต่มาก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูเราก่อน
อืม <laughs> หมายถึงว่าทักว่าสวยขึ้นอยากสวยอย่างนี้ไปทำอะไรมาบ้าง
ใช่ ใช่ อ่า
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง
ไปทำอะไรมาบ้าง เรายังไม่บอก
<laughs> บอกให้เขามาดูช่องเรนนี่นางพญาเดี๋ยวจะรู้ว่าไปทำอะไรมาสวยนะคะแล้วก็ของคุณแม่ที่ไปทำมาเป็นโปรแกรมอะไรบ้างเล่าย้อนหลังให้ฟังนิดนึงเผื่อแบบว่ามีคนที่แบบว่าเออเพิ่งมาเห็นในคลิปนี้แล้วไม่รู้ว่าอยู่ๆแบบเอ้าทำไมมาสวยเลยอะไรเงี้ยตอนแรกคือมีปัญหายังไงบ้าง
มันน่าจะเริ่มจากไอเนี่ยผิวมันหย่อนคล้อยไง
อ่าก็คือมีความหย่อนคล้อยตรงช่วง
อ่าหย่อนคล้อยตีนกาหางตา
ช่วงแก้ม อ่า
ใต้ตา
อ่า
มัน มันมันหย่อนหมดอ่ะ
มันหย่อนหมดเลย
อ่าแล้วก็คอเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นเหนียงอ่ะ
อ่า อ่า ซึ่งวันนั้นที่เราไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอทำอะไรให้บ้าง
หมอว่าเขาจะเย็บยกกรอบหน้าให้นะ
อืม เย็บยกกรอบหน้าขึ้นไปเลย
อ่า ยกกรอบหน้าให้ มันก็เหมือนจะดึงดึงเนี่ยมันจะครึ่ง
อุ้ยทำไมหน้าเหมือนกัน <laughs> ทำไมหน้าเหมือนกันเลยขนาดนี้เนี่ย
ดึงไปตรง
<laughs> หันด้านข้างก็ยังเหมือน ดึงแล้วก็เอาแผลไปเก็บไว้
ดึงอ่าใช่
ข้างหลัง
หน้าหูไม่มีหลังหูที่ดึงน่าจะเกี่ยวกับเรื่องคอไปด้วยเนี่ยมันคอมันตึงขึ้น
เนี่ยอ่าใช่มันก็จะตึง เออตึงขึ้นไป
เหนียงไม่มีค่ะ
เหนียงด้วยเหนียงด้วยหมอเขาดูดให้ด้วยเออดูดไปนิดนึง
แล้ว เขาเขาดูดไขมันป่าวะใช่ไหม เห็นมีแผลมีตรงนี้เย็บอ่า
มีเย็บตรงนี้นิดนึง ใช่ แล้วก็มีตรงตาใช่ไหม เพราะว่ามันมีรอยตรงนี้เออ
ตรงนี้อ่าขึ้นไปตรงนี้นิดนึงขมับ
อ่าซึ่งแผลมันก็อยู่ในลายผมมันก็ไม่เห็น
ค่ะ อ่า
อ่าตาก็ดูแบบเออโอเคไม่ได้แบบเฉี่ยวแบบตึงแบบเวอร์
แค่นี้
ก็ดูแบบสวยสมวัยเป็นธรรมชาติ
ใช่
แล้วแล้วได้เห็นตัวเองคลิปแรกยังตอนตอนที่ไปทำ
เห็นนะสิตกใจอ่าใครวะนะ
<laughs> ตกใจว่าใครใช่ไหม แล้วตอนนี้คือตกใจไหม
ตอนนี้เหรอ
เออ
ตกใจทำไมอ่ะ
อ้าวสวยไง
สวยสวยปกติ
<laughs> วันแรกที่ไปอ่ะ เอออันนั้นอ่ะ คือมีความรู้สึกยังไงกับตัวเอง ที่ตัดสินใจจะไปทำอะ
<laughs> ตัดสินใจไปทำ
อืม อยากทำที่อยากทำอ่ะ
ก็ทำก็อยากสวย
อ่ามันมันรู้สึกทนไม่ได้เลยเหรอ
มันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
<laughs> คือกำลังคิดว่าของแม่งานยกกระชับอ่ะ ถ้าเกิดว่าแม่รอไปอีกสักแบบตอนนี้อายุเท่าไหร่นะห้าสิบกว่า
ห้าสิบห้าสิบหกห้าสิบหก
อ่ะสมมติถ้าเอ่อถ้ารอแบบไปถึงหกสิบเงี้ยมันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อะ
<laughs> มันก็ไม่ได้ไปเยอะแยะอะไรขนาดนั้น
มารอ
รอไปแบบให้มันทีเดียวได้คุ้มๆไง
ไม่ได้
<laughs> หย่อนหน่อยนึงไม่ได้เลยใช่ไหม
<laughs> อย่างนั้นไม่ได้ อ่า
ก็คือไปเลย
ไปเลย
เออไปเลยแล้ววันแรกที่เปิดคลิปให้ดูอ่ะเห็นหน้าตัวเองแล้วแล้วรู้สึกว่าแตกต่างจากตอนนี้ไหม
แตกต่างทีแรกไม่คิดว่ามันจะเยอะไง
<laughs> ตอนนั้นก็ว่าเยอะแล้วแต่พอย้อนกลับไปดู
เออ เอาเยอะทำไมมันเยอะกว่า
เอ้าเยอะนี่หว่า
ใครวะเนี่ย
<laughs> ใครใครวะเนี่ยตอนนั้นหรือตอนเนี้ยใคร
<laughs> ตอนตอนนั้นก็ใครวะน่ะ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ก็ใครใช่ไหมเนาะก็ดูแบบสดชื่นสดใสขึ้นแล้วพอหลังจากที่ออกมาจากห้องผ่าตัดเจ็บไหมวันแรก
วันแรกไม่เจ็บ
ใช่ไหมเหมือนกันเมา <laughs> เมายายาสลบยังไม่หมดฤทธิ์ดีใช่ไหมแล้วพอวันที่สองก็เริ่มแบบเจ็บขึ้นรู้สึกตึงๆเจ็บหูอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมวันแรกไม่เจ็บ ใช่เพราะมันมันมีตัวล็อกเขาล็อกไว้ไง
อืมอืม อ่าอ่าก็คือแบบพันไว้ก่อนเพื่อให้แบบว่าแผลมันแบบโอเคอยู่กับที่แต่จริงๆเราก็เหมือนใช้ชีวิตอะออกไปเดินเล่นได้เลยเนาะวันต่อมาใช่ไหม
อ่าแต่ ใช่ ใช่
เนาะก็เดินได้กินได้ตามปกติเออเนาะเออ
ปกติเลย เคี้ยวอาหารได้ปกติเลย
ก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบเจ็บแต่ว่าทนได้ใช่ไหมเพื่อความสวย <laughs> ก็คือชิลๆเลย
อืม ชิลๆมาก
แล้วถ้าให้ไปทำอีกไปไหม
ไป
<laughs> เดี๋ยวมันยังไม่ทันหย่อนเลย
<laughs> มันก็ทำอย่างอื่นไงมีเรื่อง
จะรีบไปไหน อ๋อ มันมีอย่างอื่นให้ทำอ๋อไม่ต้องทำอันนี้อย่างเดียวใช่ไหมอันนี้อันนี้ตึงแล้วซึ่งอันนี้คุณหมอบอกว่าอยู่ได้ประมาณแบบเกือบสิบปีเลยเนาะใช่ไหมเออก็นั่นแหละเราก็ดูแลตรงอื่นไปแทนค่อยๆทำอย่างละหน่อยอันนี้ที่เราตัดสินใจเลือกไปทำที่บาโนบากิเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเอองานพวกแบบว่ายกกระชับอะไรเงี้ยเขาทำดูดีดูเป็นธรรมชาติเอาจริงๆเนี่ยถ้าไม่บอกว่าทำอะไรกันมาคือแบบไม่รู้หรอกเนี่ยมันดูแบบสวยตึงเป็นธรรมชาติใครจะรู้ว่าแบบห้าสิบกว่าแล้วส่วนตัวคือมองแบบว่าเนี่ยสี่สิบอ้อๆนะคะสวยมาก
เอออย่างอื่นให้ทำ ใช่ อืมเขาว่าอย่างนั้น
ก็พูดถึงเรื่องแผลกันสักนิดนึงนะคะ ก็หลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วช่วงแรกๆมันก็จะมีแบบว่าเออบวมระบมสีม่วงสีแดงสีเขียวอะไรก็ว่ากันไปทีนี้เรากลับมาดูแลตัวเองที่บ้านทำไงบ้างของแม่ที่เป็นแผลตรงเนี้ย
ช่วงแรกเหรอ
อืม
ช่วงแรกมันจะมียาทาคีลอยด์
อืม
อ่า เราก็ทาทุกวัน
อืมทาทุกวันเลย
ทาทุกวันแต่ถามว่าไอ้ความรู้สึกที่แรกมันจะมี
ก็ทาเรื่อยๆเรื่อย
มันคือมันยังจะชาอยู่ไง
ๆอืมอืม
มันจะไม่ได้รู้สึก ก็
แต่เจ็บไหม
หมายถึงเจ็บ เจ็บแผลก็ไม่ได้เจ็บนะ
อ่า
แต่เหมือนความรู้สึกแบบ
ยังไม่กลับมา
รอบๆอ่า มันยังไม่กลับมา
ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอืมแล้วก็จะแบบเต็มที่หายไปเลยสักแบบสามเดือนอะไรเงี้ยหกเดือนก็คือเข้าที่เลย
ประมาณ สองสองสามเดือน อ่าค่ะ
แล้วก็แผลในตอนนี้ที่ที่มองดูอ่ะก็คือแบบไม่เห็นนะทุกคนมันแบบ
ใช่ ไม่มีอักเสบ ไม่มี
เออ
แดงบวมอะไร
เออไม่มีหายไปหมดแล้ว
อ่า หมายถึง หมายถึงตอนแรกๆก็ไม่ได้บวมอะไรนะ
อืมตอนแรกๆมันม่วงๆนิดนึงไงม่วงๆแบบแบบนิดนึง
ม่วงๆเหมือนแผลคีลอยด์ใช่ไหม
เออนิดนึงตอนแรกก็กลัวอยู่ว่าเอ๊ะมันจะแบบยุบไปเปล่าอะไรเงี้ยแต่นี้ก็คือยุบก็คือแบบไม่เห็นเลยเนียนมากกริบมากนะคะก็คือแบบไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบรอยตะเข็บตะขาบอะไรหรือเปล่าแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลแผลด้วยเพราะว่าแม่เขาแบบทายาตลอดเลยนะคะ
ทานยาแล้วก็อ่า
อืม
ของหมักของดองไม่ ไม่กินอ่า
ไม่ไม่กิน <laughs> ตอนนี้ก็คือดูสวยเป็นธรรมชาติเลยนะคะถ้าแบบว่าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะเนาะธรรมชาติเนาะตาไม่เหลือกนะใช่ไหมไม่ได้แบบ <laughs> ตึงจนเกินไปใช่ไหมตึงกำลังดีอันนี้ก็คือผลลัพธ์นะคะหกเดือนหลังจากทำมาเสร็จแล้วนะคะสวยเข้าที่มากอันนี้ก็อยากให้คุณแม่นะคะฝากถึงแม่ๆทางบ้านว่าแบบเออถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหน้าหย่อนคล้อยเหมือนกันรู้ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยสวยมั่นใจอะไรเงี้ยเออเราแบบจะฝากบอกอะไรกับคนทางบ้าน
ใช่ ไม่ไม่ ไม่ ก็อยากทำก็คือทำเลยค่ะ
ใช่ไหมเออเพราะบางคนเขากลัวไงกลัวแบบว่าจะทำดีไหม
ใช่เพราะว่า ไม่ คือไม่ต้องไปกลัว พอทำไปแล้วมัน มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> อ่ากลัวเจ็บ
อ่า ที่แรกเราอาจจะมองดู เอ๊ะ มันจะสวยไหมอะไรไหมแต่ผลออกมาคือมันโอเคไง
อ่าอ่า อืมอืมแล้วแบบบางคนกลัวเจ็บอ่ะกลัวเจ็บ <laughs> ไม่เจ็บเลยเหรอ <laughs>
อ่า ไม่เจ็บ ไม่ไม่เจ็บเลย บอกเลย <laughs>
ก็คือจริงๆอะมันต้องเหมือนแบบพื้นฐานว่าหัวใจมันต้องแบบสู้ก่อนไหมพอใจสู้แล้วมันก็รู้สึกว่าอะไรมันก็เบาไปหมดเลยอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าข้อแรกก็คือเราสบายใจกับสถานที่ที่เราเลือกไง
อืม
พอเวลาขั้นตอนแรก
อืม
อ่า เขาจะพาไปตรวจไปเช็คอะไร คือเราดูฉากนี่เออสบายใจแล้ว
อ่า อืม
อย่างอื่นก็หน้าที่หมอ
อืม
เพราะเรามั่นใจเขา
อืม อืม
อ่ะ
ก็คือเราดูเลือกสถานที่มาแล้วว่าเออโรงพยาบาลนี้โอเคผลงานดีงามสวยแบบว่าทำดีหลายๆเคสที่เราดูตัวอย่างกันอะเนาะเออเราก็เลยตัดสินใจ
ใช่ใช่ อ่าก็ดูมาสักพักหนึ่งแล้วว่า เออ อันเนี้ยเราตัดสินใจที่ที่เลือกเพราะว่า
อ่าเลือกที่นี่ว่าผลงานด้วยอืมแล้วก็โรงพยาบาลก็มีชื่อเสียงอืมแล้วแล้วถ้าไปไปแบบที่ไหนก็ได้งี้ไหม
ใช่ สถานที่ด้วยอ่า
<chuckles>
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมต้องศึกษาไหมต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนเอออันนี้ของเราก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้ว่า
<laughs> ไม่ ไม่ได้ ต้องต้องหาข้อมูล หาข้อมูลค่ะ ใช่
เราทำอะไรบ้างได้เอาผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้อะไรอย่างงี้เนาะจะได้แบบว่าไว้เป็นแนวทาง <chuckles> อ้าวเมื่อกี้บอกไม่เจ็บ
อืม ทำจริง เจ็บจริง ไม่ก็เจ็บ ไอ้ไม่เจ็บเลยมันไม่มีหรอก มันก็เจ็บ มันอาจจะเจ็บช่วงฉีดยาชาทีแรก
<chuckles>
หรือว่าอ่าที่เหลือก็คือ
แรกๆอ่าช่วงแรกที่เหลือก็สบาย
หลังจากอ่า หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็คือปกติเลย
อ่าก็คือแบบทำใจให้สบายคิดว่าแบบยังไงก็สวยแน่นอน <chuckles>
ดูแลแผลอ่าดูแลแผลปกติเลย อ่า ใช่
คุ้มค่าไหมคุ้มค่าไหมกับการไป
คุ้มมาก คุ้มมาก
คุ้มมากใช่ไหมเนาะเห็นตัวเองสวยมันก็ happy ชีวิตมีความสุขแต่งหน้าแต่งตัวอะไรก็แบบแต่งนิดเดียวอะสวยหมดเลยเนาะใช่ไหมก็สำหรับใครที่อยากจะตามรอยคุณแม่นะคะ
อา ใช่ ๆ
ไปทำหน้ายกตึงกระชับนะแนะนำคุณหมอ
ควอนฮียอน
นี่อ่ะขอบคุณคุณหมอหน่อย
<laughs> คำซาฮิดา
คำซามิดา
คำซามิดา <laughs>
หมอจำหน้าไม่ได้แน่เลยสวยจัดสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตความงามให้ฟังกันแล้วนะคะ ใครที่กำลังมีปัญหากุ้มอกกุ้มใจอยู่นะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะโรงพยาบาลบาโนบากิไทยนะคะ สอบถามก่อนได้เลย หรือว่าใครที่แบบว่าเอออยากเจอคุณหมอตัวเป็นๆนะคะเขาจะมีรอบที่คุณหมอบินมาที่ไทยเนาะ ก็เออเขามีศูนย์ปรึกษานะคะอยู่ที่ทองหล่อเนาะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จาก ไลน์ แอดนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย